เราจะเห็นคานนะครับ ด้านนี้เลย ด้านนี้จะเห็นชัดสุด จะเป็นคานแล้วก็ชุดยกแทงแยก ปรับง่ายๆ มุดเข้าไปไม่ต้องลึกมาก อยู่ตรงนี้เลย ด้านหลังนี่ก็ยก7เหมือนกันใส่ก้อนยกนี่เลยด้านนี้ ใส่ก้อน
อัดไปก่อน เครื่องเย็นแล้วไงเมื่อกี้เครื่องมันร้อน
ไปพี่บุ๋มมาเหรอ
ใช่
รถหรือยีราฟเรามาดูกันกับ SPORT 4x4 คันนี้นะครับ เป็นรถที่ยก7นิ้ว และใส่ชุดแต่งเพิ่มมีอะไรเรามาดูกันนะครับ ทีละชิ้นเลย อย่างแรกเลย ด้านบนนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิตสกู๊ปทรงฟิตเนี่ยข้อดีของเขานะครับ ก็คือช่วยกันในเรื่องของ หินที่จะกระเด็นใส่กระจกเนาะเขาก็จะโดนตัวคีบพวกนี้ก่อนแล้วก็จะกระเด็นไปนะครับทำให้ตัวเวลาหินมันกระเด็นขึ้นมา จะไม่โดนตัวกระจกรถโดยตรงนะเพราะรถคันนี้สูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของกระจังหน้าเป็น FORD ของ Raptor V6 ซึ่งมาพร้อมกับไฟ mini light 3 จุด สีเหลืองอำพันนี้หล่อๆกันไป ในส่วนของครอบหน้าไฟหน้ามาก็ยังเป็นตรงรุ่นของ Ranger กันชนเหล็กด้านหน้านี้จะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจาก Hummer รุ่น T Series มาพร้อมกับไฟ Double Light ที่เป็นโปรเจคเตอร์ด้านนี้แล้วก็ไฟ LED ซึ่งมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหรี่ ใน2ตัวนี้เลยทั้งซ้ายและขวา มีแป้นสำหรับลากจูงมาด้านหน้าสีแดงอันนี้ใช้งานได้จริง ซึ่งตัวของเดิมติดรถมามีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถลากได้ถึง 3.5 ตัน ในส่วนของแผ่นกันแท้งด้านนี้มีมาให้เป็นเหล็ก เพื่อที่จะกันไม่ให้หินหรือเศษดินกระเด็นเข้าไปโดนกับตัวแผง ด้านใน ในส่วนของด้านล่างนี้ก็จะมีแผ่นนะครับกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาไฮไลท์ของเขาเลยคือคานที่ทำมาใหม่นะ นี่เราจะเห็นคานนะครับ ด้านนี้เลยด้านนี้จะเห็นชัดสุด จะเป็นคานแล้วก็ชุดยกนะครับอันนี้7นิ้ว แล้วก็มีเสาค้ำปีกนก ซึ่งทำมาใหม่ ด้านนี้นะเสาตัวนี้เลยนะครับค้ำปีกนกปีกนกใส่ของ Profender แล้วก็โช้คเป็นโช้ค monotube ปรับ8ระดับจาก Profender เหมือนกันมี sub tank แยก ปรับง่ายๆ มุดเข้าไปไม่ต้องลึกมาก อยู่ตรงนี้เลย ในส่วนของคานที่ยกมาเนี่ยต้องปรับช่วงล่างให้เข้าเซตกันนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นสปอร์ต 4x4 ด้วย มาดูในส่วนของด้านข้างด้านข้าง จะเป็นโป่งซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมาพร้อมกับหมุดเงิน ช่วยให้รถดูบึกบึนและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในตัวขับเคลื่อนอันนี้เป็นล้อจาก Oasis -44 นะหนึ่งฝ่ามือที่ผมเคยรีวิวไปหลายๆคัน สีดำขีดด้วยสีแดง รัดด้วยยาง ไซลุนนะ เป็นยาง MT Mud Terrain ก็คือลุยโคลนลุยทรายได้ดีคันนี้นะครับ เป็นยาง 35 12.5 R 20 แม็กขอบ 20 บอกไปแล้วนะ ด้านบนเป็นราวหลังคา ซึ่งช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ด้านนี้เลย แล้วก็มือจับเราใส่ให้ฟิล์ม กันสาดเราใส่ให้ ในส่วนของด้านข้าง เสริมความแข็งแกร่งด้วย บันไดข้าง Hamer จาก Hamer นี่แหละ เป็นรุ่น Shadow เราหล่อแบบนี้เลย เพราะว่าเขามีไฟด้านล่างนะ เวลาเปิดประตูปุ๊บ มันก็จะมีไฟส่องสว่าง ในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายก็จะเป็นโช้คจาก Profender ปรับ 8 ระดับ monotube เหมือนกัน เป็นโช้คแบบนอกแชสซีนะครับ ด้านหลังนี่ก็ยก 7 เหมือนกัน ใส่ก้อนยกนี่เลยด้านนี้ ใส่ก้อนยก 7 นิ้วเหมือนกันเลยนะครับ หล่อๆเลย มาในส่วนของด้านบนท้ายกระบะนี้จะเป็น Night Fury จาก Hamer เป็นบาร์หลังเด็กเหมือนกัน มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเขาจะมีอักษร Hamer ซึ่งเปิดตอนกลางคืนแล้ว มันจะติดเป็นสีแดงนะครับ ด้านท้ายมีครอบไฟท้ายมาสีดำด้าน bubble หรือเราเรียกกันว่ากาบฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นอักษร FORD เว้นโลโก้ตรงกลางเพราะว่ามีกล้องนะครับโลโก้ฟอร์ดอยู่นี่อะคริลิกสีดำคำว่าเรนเจอร์มีให้เหมือนกันด้านท้ายนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยกันชนท้าย รุ่นนี้นะครับ Nova Series ที่เราใส่กันจาก Hamer เหมือนกัน มีไฟส่องสว่างเป็น LED แล้วก็มีห่วงลากจูงนะ มีช่องต่อปากนกแก้ว แล้วก็ต่อสายไฟสำหรับลากพ่วงได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆ คนไหนลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาติดต่อที่ได้ที่เบอร์ 0859525303 หรือจะ inbox มานะครับ คันนี้สปอร์ต 4x4 ราคาค่าตัวเขานะครับ อยู่ที่ 1,059,000 บาท สนใจโทรมาคุยกัน มีแคมเปญส่วนลดเงินดาวน์เงินผ่อนมีมาให้ อยากได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้โทรมาคุยกัน เดี๋ยวคันนี้ผมขอตัวไปก่อน คันหน้าเราทำคันไหนต่อค่อยว่ากันขอบคุณมากครับ